สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่14ตุลาคม2566พี่น้องเป็นเสาร์ที่ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วพี่น้องคือสิบ่มีฝนแล้วพี่น้องเนาะปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มแล้วพี่น้องล่มเข้ามา2-3มื้อแล้วพี่น้องเนาะหนาวนี่ก็คาดว่าราคางัวสิเป็นจังไดมาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะมาชมราคางัวกันว่ามันสิขยับบ่เนาะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับงัวงามเนาะพี่น้องเนาะสายเลือดสูงนี่งัวงามพี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดให้ก่อนซื้อก่อนขายกันก็สอบถามรายละเอียดก่อนเด้อพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสิทายทำรายละเอียดแต่วันก็อาจจะบ่ครบก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ อัปเดตราคาเนาะพี่น้องเนาะเอา ฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสมหวังงัวงามเห็นน้ำแน่พี่น้องเนาะเอามาเบิ่งงัวงามพี่น้องเพิ่นมาจากอาจสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องงัวโบดเต็มพิกัดได้พี่น้องเบิ่งหน้าตาแม่สาวเนาะแม่สาวอยู่พี่น้องสีแดงจึงคืงพี่น้องจักแดงว่าจังใดมันแดงคักแดงแน่พี่น้องแดงซ้ำปื้อๆพูดอ่ะโบดเต็มพิกัดน้ำไตดีดีพี่น้องแข้งขาดี เล็บนางฟ้านี่เขาเอิ้นเล็บนางฟ้าจิกดีพี่น้องเล็บจิกดีหางดีต้นโตดียังแม่สาวอยู่พี่น้องย่าวาลาด เครื่องดำดำเบิดพี่น้องเบิ่งนี่หน้าโบดแต่ว่าเขาบ่ได้แต่งพี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีหนังหนาขาใหญ่เขาเอิ้นพี่น้องพูดอ่ะเปิดไว้27
ครับ27ครับ
27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้พี่น้อง เอามาตัวเดียวบ่
สองตัวครับ
มีบ่โอ้นี่เด้แม่สาวหนึ่งแม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่บาทนี่
17,500
ห่วย พี่น้องบ่พอ20,000 17,500แต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดเนาะตัวนี้เอาไปใส่อาหารอีกเอาไปกินหญ้าอีกพี่น้อง 17,500 โบดคือกันพี่น้องแดงคือกันพี่น้องแข้งขาดีคือกันแต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดขาดความเต็มแน่พี่น้อง17,500กับ27 โอ้ยสองแม่สาวพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาฝากเบอร์โทรบัตร
27 ครับ088ครับ
088
788
788
9570ครับ
9570ห้อย
ห้อยออยครับ
ออยจากอาจสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นใดมาสองแม่สาวต้นโตดีเนื้อหนังดีแต่ว่าตัวนี้บ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าราคาถูกพี่น้อง17,500อยู่บ่
ครับ
500อันนี้27เนาะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองหรือเอาไป2ตัวไปคู่กันก็ได้ต่อรองใส่กันก็ได้เนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งอีกทางนึง มาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบอกงัวงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่ธรรมดางัวทางพี่งามงามพี่น้อง ขออนุญาตครับ ขออนุญาตลูก
ครับ
อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งสีแดงงัว ลูกผสม เนาะลูกผสม โอ้ยงามดีสีสันดีหน้าตาตนโตเบิ่งพี่น้อง สูงถ่ายสูง140ได้ความสูงน้ำไตดีพี่น้อง แข้งขาดีเบิดเลยพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ฮึ
โอ้ไปอัน49
49
49,000
49,000พี่น้องขออนุญาตทางพี่ลูก โอ้มาเบิ่งสีแดงจึงคือจักเดือนก่อน 20 เดือนนี่พี่น้อง
ต้นที่2 ปีแล้ว
โอ้20 เดือนพร้อมผสมแล้วส้นใจถ้า18 เดือนขึ้นไปนี่คือพร้อมผสมพี่น้อง นี่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สีสันบ่มีหมองเปรี้ยวหมองแมงพี่น้องสีดีคักแดงจึงคืงพี่น้อง ราคา49เนาะ
ครับ 49,000
49,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องได้มาแม่เดียวบ่
ครับผมเอามา3 ตัว
ใช่ล่ะ
นี่ตัว
โอ้นี่ตัวนี้อีกเอามาเบิ่งอีกแม่ท้องอีกพี่น้องแม่ท้องตัวนี้เปิดเท่าใด
นี้ท้องครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ 33,500
33,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 33 33,500แม่ท้องได้พี่น้องนี่
33,500 ท้ อง5 เดือนเต็มครับ
ท้อง 5 เดือนแล้วพี่น้องใส่พอได้ไว้
ตรวจแล้ว ไอ
เพิ่น มีใบมีหลอดอยู่บ่
KF31
โอ้ใส่ KF31 พุ่นได้พี่น้องนี่
ขึ้นยาก
ใส่ KF31 เบิ่งเครื่องดำพี่น้อง
หลายตัวครับ
โอ้ยแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่าง
KF31 ครับ
KF31 แม่พันธุ์ได้พี่น้องนี่ท้ายสูง 145
แม่พันธุ์ นั่นละลูกสาวเพิ่นตัวใหญ่
โอ้
เพิ่นสิมีน้องตัวหนึ่งครับ
นั่นลูกสาวเพิ่นโอ้พี่น้อง
มีน้องตัวหนึ่งเป็นตัวเถิก
เบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้อง
ครับ
อุ้ยลูกเพิ่น 49แม่เพิ่น
49ครับ แม่เพิ่น 33,500
33,500พี่น้องแต่ว่าท้องแล้ว
ท้องครับตัวนี้
สีเป็นน้องของตัวนั้นแต่ว่าน้องคันก็มีอยู่
ครับ
โอ
นี่ครับเป็นลูกเถิก
้ปา
<laughs> เอามาบ่เบิดรถกันเลยว่า
ดพี่น้องต่อไปลูกแม่
ครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้องโอ้ยคิดว่าแน่นอนอันนั้นลูกโอ้2
มันกับบ่แน่ <laughs> นั่นแหละตัวต้นเพิ่นครับได้ลูกสองแล้ว
3ในท้อง
ครับ
โอ้ยพี่น้องพอต่อรองมีอีกอยู่บ่
ยังตัวหนึ่งครับ
โอ้นั่นตัวนั้นเท่าใด
ตัวแยกลูกครับ
ตัวนั้นเท่าใด ตัวนี้แยกลูกพี่น้อง
แยกลูกครับ
โอ้นี่พี่น้อง เขาธรรมชาติเด้พี่น้องนี่แยกลูก
พร้อมผสมครับ
ความผสมแล้วเพิ่นแยกลูกมาท้ายเพิ่นสูง140ได้ความสูงเพิ่นเบิ่งน้ำไตถึงพี่น้อง
ครับ 140 บวกอยู่ดอก
เนาะ โอเคหางยาวพี่น้อง
ครับหางยาวหางเลิกครับ
โอ้ยหาง
ประกันตำนี้ขาทงขาหยังครับเครื่องดำ
เครื่องดำประกันเบิดทุกอย่างแต่ว่าสีออก
ปุ่นพ่วงหางเพิ่นโลด
กาบไรเนี่ยเนาะพ่วงหางเบิ่งที่ละพี่น้อง
ครับต้นดูดีดี
โอ้พี่น้อง <laughs> เปิดเท่าไหร่ก่อน
ไอ้ตัวนี้ผมเปิดไป39โอ้ย 37,500ครับ
โอ้ 37,500เพิ่นเปิดไว้มาแล้วบ่หอยลี่เพิ่นกำลังจุบไป
37,500 ครับ
โอ้37,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยเพิ่นได้มาแต่ละตัวชุดนี่ซื้อว่าสุดยอดพี่น้อง3ตัวงามๆพี่น้องเพิ่นได้มามีแต่สุดยอดเลยของเพิ่นนี่เขาธรรมชาตินี่พี่น้องต้นดีน้ำใต้ดีพี่น้องต้นโตดีมากเลยแต่ว่าสีออกบ่เข้มปานใดตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นสีเข้มแห้ง49 37,500บ่
ครับ
ตัวนั้น
33
33,500คือกันบ่
ครับ
โอเคเอาฝากเบอร์โทรในบ้านนี้
086
086
414
414
9017
9017เพิ่นได้มาชุดนี่บ่ธรรมดาพี่น้องเอาไปตั้งฟาร์มได้เลยต่อรองได้อีกเนาะส่งอีกถ้าได้ราคากันเพิ่นว่าโอเคเพิ่นมาจาก
ครับครับ ผมส่งฟรี50 กิโลครับ
50 กิโลส่งฟรีเลยจากไสเฮ้อ
ไม่ว่าดีครับ
เมยวดีร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเอ้า ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้เด้อเอาโอเคครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเนี่ย เอามาเบิ่งทางงัวหอยลี่เพิ่นจูงไปส่งแล้วมึงหันนี่ ไปหาหอยดาราก่อนพี่น้องอุ้ย ขี้ตมบ่มีแต่ว่าก็เปื้อนละมื้อนี้ <laughs> ย่างขี่งัวหลายพี่น้อง โอ้ยเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องพูดน่ะ
โอ้ยมันหักออกแล้วนั่น
<laughs>
แล้วนั่นมันบินเงยเงยคือเด้อน่ะ
โอ้ยแม่บางใหญ่ของหอยดาราหอยดารากำลังขายอยู่บ่รบกวนเพิ่นพี่น้อง เบิ่งงัวครับเบิ่งงัวงามงัวงามหลายมึงหันว่าสิไปฮ้อหอยดาราแต่ว่าเพิ่นติด เพิ่นมาต่องัวอยู่ก็เลยให้โอกาสเพิ่น มาขายงัวซะก่อนหอยดาราเพิ่นได้มามีแต่งามคือกันเด้พี่น้องหอยดารา เออ เพิ่นกำลังสนใจเนาะโอ้ยงัว
นี่9,500
พี่น้องเพิ่นกำลังเสนองัว
นี่30,000เอ้ย29,500
เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวเนาะให้เพิ่นเบิ่งก่อน ได้มาหลายอยู่บ่มื้อนี้
นี่มา
มานแล้วบ่
ยังครับ
ยังอยู่บ่
ยัง
<laughs>
เพิ่งแยกลูกออก
งัวใหญ่งัวงามของเพิ่นพี่น้องอุ้ย
33
33เพิ่นเปิดไว้ คลิปหูน้ำไตดีพี่น้องโบดเต็มพิกัดพี่น้อง อุ้ยพี่น้องมื้อนี้พูดอ่ะ เปิดไว้ 33หนึ่งเด้พี่น้องนี่แยกลูกแล้ว
3
ถ่ายเพิ่นสูง150ได้ต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะแม่บักใหญ่พี่น้อง33ว่าซ่านราคางัวพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยพี่น้อง
2
พูดอ่ะ ลูก2ตัวแล้วพูดอ่ะ33พี่น้องราคางัว อุ้ยพี่น้องเครื่องดำพร้อมหางยาวต้นโตแข้งขาดีดีพี่น้อง แม่นี่ก็แม่นบ่ โอ้พี่บ่แม่นี่เท่าใดก็นี่
19,000
19,000นี่พี่น้องป้าราคางัว19,000พี่น้องแข้งขาดีสีนวลๆสีออกกาบไรแน่19,000ได้แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องนี่ โอ้ยราคางัวพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเดี๋ยวเอาอีกแม่นึงแม่นี่เท่าใดนี่
26,000
26,000พี่น้อง26,000แม่นี่ก็เนื้อหนังดีเนาะแข้งขาดีตนโตดีพี่น้องท้ายสูง135บวกอู้พี่น้องเบิ่งแม่นี่26,000นี่พี่น้องแม่งัวตัวนี้ หางดีเครื่องดีตนโตดี26,000แข้งขาดีเบิดเพิ่นว่าโอเคเลยเอาปากเบอร์โทรในบัดนี้
093
093
476
476
3976
3976ทบทวนราคา
39,000 เอ้ย
30,000
29,000 19,000
20,000 ฮะ
19,000
19,000บ่นี่ว้ายพี่น้อง19,000 33,000กับ26,000โอ้พี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวได้ก็โทรมาต่อรองจากกุชุ่มเนาะ จากกุชุ่ม ผู้ใด อยู่ทางยโสธรส่งฟรีพร้อมเพิ่นว่าทางผ่านเพิ่นก็ส่งฟรี เมื่อทางยโสกุชุ่มโอเคเลยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม มาเบิ่งทางพี่พี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่งัวงามหลายมื้อนี้พี่น้องคือคักดี สวัสดีครับได้มาจากโตมื้อนี้ ตัวเดียวเนาะแม่สาวสีนวลๆพี่น้องเบิ่งตนโตหน้าตาแม่สาวเด้พี่น้อง
เชื่องจ้า
เชื่องเชื่องเอาไปเลี้ยงอุ้ยพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่าสีนวลๆเนาะไม้ได้จับได้น้ำไตดีพี่น้องเบิ่งเอาสูง130ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง อ่ะงามเปิดเท่าไหร่ครับบาทนี้
เปิด 21,000จ้ะ
21ได้พี่น้องนี่21,000ได้พี่น้องนี่งัวเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาข้อเขาค่ายเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายเนื้อหนังดีได้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นต้นโตดีพี่น้องนั่นแข้งขาดี21เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นมาจาก
จากกรมราไส
กามาลาไสกาฬสินธุ์แต่หอยลี่เพิ่นไปใส่ละหอยลี่
ไอรีคุณอยู่ฟัง
โอ้เพิ่นอยู่ฟังพุ่นเนาะอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
084
084
954
954
6903
6903พี่น้องเพิ่นมาจากกำมะลาไสกาฬสินธุ์น้ำเป็นจังไดน้ำท่วมว่าซั่นราคางัวน้ำท่วมเด้พี่น้องนี่21ฝ่าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
น้ำท่วม
น้ำเปล่าลำเปล่าขึ้นบักหลายเพิ่นว่าเนาะเอ้ามันหมานเด้อครับผม ครับผมเอายางต่อพี่น้องมาทางพี่น้อง งัวหลายพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดชมพู่บุตรในช่วง สายๆมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ หอยสำลิดกำลังมาเบิ่งตัวนี้ งัวคู่นี่งาม หอยสำลิดหมานแล้วบ่มื้อนี้ บ่
อันบ่ได้งัวมา
โอ้มาสิมาต่อรองเพิ่นบ่คืองามถึงงัวเพิ่นเนาะ <laughs> เอาว่ารอ
คุยกันได้ซื้อดอกเห็นกันครับ
ใช่ โอ้บ่เพิ่นมาจากไสนี่
ผมมาแต่อันอำเภอคำม่วงครับ
คำม่วงกาฬสินธุ์
ครับ
ได้มา2ตัวนี่บ่
ครับแม่ม่าน
อุ้ยสมางามแท้
แม่ม่านตัวนั้นได้8 เดือนแม่นี่ได้40 มื้อครับไป้
โอ ใส่พอได้ไหวครับ
ฟังนี่กาแลตครับ KF68 ครับ
เจ้ากาเลต KF68 พี่น้องนี่เจ้ากาเลตได้นี่ KF68 แม่บักใหญ่ถ่ายสูง150ได้
ครับ
แม่ใหญ่อีหลีได้พี่น้องแม่นี่อุ้ยเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายเลยใส่เจ้ากาเลตไว้พี่น้องอันนี้หัวตา40มือ
ได้40 มื้อ
2รอบเนาะ
ครับ
2รอบแล้วพี่น้องแสดงว่าติดแล้วบ่เป็นหยังเสยๆอยู่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
อันแม่นั่นท้องจะเดือนก่อนนั้น
8 เดือนแล้วครับ
ปาดใส่พอได้ไว้แม่นี่
พ่อยังล่ะครับ
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดอู้นี่โบดเต็มพิกัดพี่น้องสีเข้มโบดเต็มพิกัดเพิ่นมาจากคำม่วงกาฬสินธุ์พี่น้องสูงเท่าๆกันโอ้นี่ใบมัน SS 568เจ้ามัมมี่พี่น้องบุ้ยมัมมี่พี่น้อง8 เดือนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องตัวนี้เบิ่งแข้งขาตนโตดีอ้าวว่าท่านได้ถามราคาเพิ่นตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
แม่นี่ผมเปิดไป37แม่นั้นเปิดไป 39
37 37 39
ต่อรองได้ครับ
ตัวนี้ท้อง8 เดือน39ตัวนี้ท้อง40 มื้อ37แต่ว่าตนโตตัวนี้ดีเนาะตัวนี้ดีตัวนี้บ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าสีตัวนี้ดีกว่ามันได้เปรียบคนละอย่างกันเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
โอเคพี่น้องแต่ว่าสดๆทั้งสองนี่พี่น้อง
ครับ
ยังสดๆทั้งสองแม่อยู่พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหรือเอาไปเป็นคูนี่ เลี้ยงนี่แพร่พื้นครั้งได้ในสองตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นมาจากคำม่วงกาฬสินธุ์พี่น้องฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
091ครับ
091
839
839
7846ครับ
78 46เพิ่นมา
พ่อยงครับ
พ่อย่งคำม่วงกาฬสินธุ์พี่น้อง ได้มาพี่น้องสองแม่แม่ท้อง8 เดือน39แม่ท้องแล้ว2รอบผ่านแล้ว37อุ้ยพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวอันนี้เนื้อหนังดีตัวนี้ท้องใหญ่ไก่ออกโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมครับผม มันหมานครับโอ้ยงัวหลายพี่น้องเบิ่งงัวหลายครับ อ่ะพาย่างไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพี่น้องคึกคักมื้อนี้มันหนาหนาวเนาะพี่น้องเนาะพูดอ่ะในห้อยเพิ่นก็คึกคัก สวยมากแล้วยังครึ้มอยู่พี่น้องยังบ่ทันมีแดดอยู่ เบิ่งต้นโตเบิ่งพี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องงัวทางพี่โอ้ยเบิ่งงัวสีนี่ เขาเอิ้นงัวสีหยังคือมาปวดสิพี่น้องบื้ยสายหู สีออกปาดงัวงาม ของผู้ใดเนาะครับนี่ขออนุญาตเด้อครับ สายหูพี่น้อง แม่ลูกผู้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้สีคือกันครับ โอ้ยพี่น้อง เขาเอิ้นสีหยังเขาเอิ้นสีนิลเนาะ สีนินนินเขาเอิ้นสีนินเจ้าสีนินล่ะพี่น้อง เนาะเหลื่อมงามสีดำงามพี่น้องแต่ว่าลูกผู้เด้อพี่น้องนี่ สายหูกับสายหูเลยพี่น้องนี่งัวสายหูแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวัง งัวงามฝากมาพี่น้องมาเบิ่งหูใบงามพี่น้องใบงามหน้าสวยพี่น้องหน้าโหนกดีนี่คือสายหูเลยพี่น้องแม่สีนินนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง มาฟังราคานำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้เท่าใดฮื้อแม่ลูก ว้าย พี่น้อง2โต37พี่น้อง ลูกชายงามแม่บักใหญ่ที่พี่น้องท้ายสูง155เกือบ160ได้สายหูเลยพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสครับ
ฮะ
มาจากไส
มันแต่ท่านโกสม
โอโกสุมพิสัย กาฬสินธุ์พี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกงามแม่ใหญ่
ปันพูดเอาไปใหญ่ไว้แต่ละเฮียนเฮียนขอเขาเฮียนละปุ๋ยถุงปุ๋ย
แม่งาม 37 เด้พี่น้องเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจทั้งบ้าน ขออนุญาตเบอร์โทรครับถ้ามีผู้สน
089
089
573
573
7748
7748ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้สายหูแฟนคลับแฟนเพจถามหาหลายพี่น้องมาเบิ่งเราแม่พันธุ์ได้เลยเอาไปทั้งสอง37ราคาถูกๆพี่น้อง ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งงัวสายหูได้แหละพี่น้อง อ่ะย่างต่อบานสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องย่างไปอีกโซนหนึงพี่น้องงัวหลายพี่น้องมื้อนี้ เอาเป็นนิมิตหมายอันดีได้ผมว่าถ้างัวหลายๆจังซี่ราคาน่าจะแล่นพี่น้องก็จึงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแล่นบ่ราคาสิเป็นจังไดก็คอยชมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ย่างซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะย่างซะก่อนมันอยู่ในโซนที่
วันอังคาร คานย่ำเช้า
ผ้ายางมาอีกโซนนอกพี่น้องออกมาโซนนอก อ่ะ อึ๊บอ้าว มาโซนงัวงามพี่น้องหูงัวงามอีกทางหนึ่งพี่น้องโซนนอกโซนไก่สีออกทางออก งัวงามหลายที่พี่น้องทางพี่อาจสิขออนุญาตเพิ่นหลายหลายพี่น้องงัว เพิ่น ซื้อกันขายนะคะขาย เบิ่งบรรยากาศการซื้อ
พวกกูจับได้สุดโตเนาะ
นะครับ ขออนุญาตครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ฮะ
ตัวนี้อยาก35ครับ
35แม่แยกลูกมาเนาะ35เพิ่นอยากพี่น้องแม่
แม่ก็ทับแล้ว
ตนโตดีแม่ทับแล้วเพิ่นว่า ท้ายเพิ่นสูง150ได้ที่สีดีพี่น้องเนื้อหนังดี35เพิ่นอยากพี่น้อง
35,000แยกลูก
อู้แยกลูกแล้วพี่น้องเครื่องดำ
แยกมือนี้เลย
หางยาวว่าแต่แยกมื้อนี้เพิ่นว่าอุ้ยพี่น้อง
แม่ก็ทับแล้ว
แม่ทับแล้ว 35 เพิ่น
ทับได้เดือนหนึ่งตรวจว่าท่านได้อยู่เนี่ย
รอตรวจเนาะกำลังรอตรวจ35เด้พี่น้องราคางัวตัวนี้ สูงดีต้นโตดีตาหนอกตั้งตรงขาหนาควันอยู่หม่องนางทับงามพร้อมพี่น้องสีสันดีพี่น้องงามดี มีอีกอยู่บ่ มีแม่เดียวบ่ นี่แม่นี่เท่าไหร่นี่35แล้วต่อมา
ตัวนี้อยาก39
39อุ้ยแม่นี่บ่น้อยเด้พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นสูงเกือบ150 39เพิ่นอยากพี่น้องอยากซื้อๆได้พี่น้องต่อรองได้อยู่แข้งขาดีต้นโตดีสีออก เม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่ตัวนี้พี่น้องแม่ใหญ่นั่นก็แม่นบ่นั่น
แม่นแม่สาว
แม่สาวเด้นั่นตัวนั้นแม่สาวป้าตัวใดตัวนั้น
ตัวนั้น33
อุ้ยแม่สาวใหญ่พี่น้อง33นี่แม่สาวดิพี่น้องนี่ อุ้ยสีออกกาบไรแต่ว่าเป็นแม่สาวพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดสูงเกือบ150คือกันขนาดแม่สาวดิพี่น้องนี่33เพิ่นอยากพี่น้องอุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องนี่33ดิพี่น้องงัวตัวนี้พี่น้อง33ราคางัวแข้งขาดีตนโตดีมาเบิ่งเต็มโตพี่น้อง33นี่ราคางัวตัวนี้พี่น้อง โทษพี่น้องพูดอ่ะ งาม แม่บักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยสดๆอยู่แม่สาว33เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยพี่น้อง โอเคเลยอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
065
065
33
33
55
555 44 3แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้โดยเฉพาะแม่สาวนี่33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาต่อรองกับเพิ่นอ่ะย่างต่อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะ มาเบิ่งอีกทางโซนหนึ่งพี่น้อง อ่ะ ผ้ายางลุยจักน้อยพี่น้องท่านพี่มันบ่ทันแห้งปานใดที่จริงก็ฝนขาดมาละ3-4มื้อแต่ว่าก็ยังบ่ทันแห้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือโซนนอกพี่น้องโซนนอกของตลาดนัด ชมภูบุตรแล้วพี่น้องสีสันงัวหลายหลายพี่น้องทางพี่พูดอ่ะ คือคักเขาเจ้าก็ซื้อก็ขายกันอยู่คือกันสร้างโซนนอกพี่น้องแต่ว่าบ้านสว่างงัวงามคงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ